ครับเช้านี้ก็สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวอิสก็มายามไซกุ้งครับหมายคำตาสากครับ ครับ บรรยากาศครับ ครับใส่ใส่ติดกันเลยครับ เมื่อวานนี้ เขาหลายครับเมื่อวานนี้ฝนมันตกลิ่นๆครับ เอ้ามื้อนี้ไปลุ้นกันจะเป็นจั่งใดครับ หน้าบล็อกคอนเวิร์ตเลยครับ สิมีบ่เบิ่งทรงก็สิบ่ปานใดคือเมื่อวานนี่แต่ว่านนี่เขาคักครับว่าน ครับบ่ปานใดครับ ก็พอได้ครับ เมื่อวานโอ้เขาคักครับ โพดแห้งว่านนี่มันโซเซโซเซโซเซอยู่ว่านนี่ บ่ปานใดครับมื้อนี้ ว่านนี่มันตื่นฝน เขาคักแห้ง นี่ก็บ่ปานใดครับ แล้วก็มีอยู่ครับโอ้ตัวนี้เขาอยู่ครับ ครับพอได้อยากพอได้กินแล้วครับ ครับก็ถือว่าได้ครับซ้ำนี่ ครับสองหลังล่ะ เป็นไดซ้ำไม้เก่าหลาย ครับบรรยากาศเช้าๆครับหกโมงครับบ่ถึงครับเหลือสิบนาที เรายินมาตีห้าตีห้าห้าสิบ ตื่นแต่ตีห้าพุ่นแล้วครับ หลังนี้เป็นไงเนาะ หลังนี้ก็เขาเลยครับว่านนี่ โอ้มีครับโอ้ปลายังเนาะเขาเนาะ ปลากระเดิด <laughs> บ่ปานใดครับเมื่อวานนี่แตกสวดๆครับ มันใส่สิเบิดคือ เขาซุมือหลาย <laughs> ครับพอได้กินครับ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดเป็นจังหันครับตำแจ่วตำแจ่วขัวอย่างดีครับตำแจ่ว ให้อาจารย์อยู่วัดกิน มันได้หลายก็สิไปเฮ็ดแนวนั่นล่ะครับ ช่วงนี้ก็ มันได้ลงมูลหรอกครับน้ำบ่ทันหลายเขาห้ามน้ำแน่ ไปหว่านแหก็บ่ปานใดครับบ่ไหลปานใด นี่ โอ้ครับเขาครับเขาตัวนี้เขา ครับใส่ได้ครับใส่ได้ ครับ พอได้ครับพอได้พอได้ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับอุ้ยครับคุณ นี่มันคือตัวใหญ่แท้โอ้ยครับน่าจะยานนะครับคุณ โอ้ย เอาไปครับ สี่หลังครับพอได้กินครับมื้อนี้ บ่บ่คือว่านนี่ว่านนี่โอ้ย ท่านเขาครับวันนี้ดับแล้วครับเอาไปเบิ่งหลังต่อไปครับเบิ่งหลังนี้มาเขาบ่ อืม โอ้โอ้โอ้คือเลือกแนะนำ บ่เป็นได ครับพ่อใดครับ พ่อใดพ่อใดพ่อใด หลังสุดท้ายนะครับ บ่เป็นไดครับมื้อนี้ <laughs> เออเออตาย บ่เป็นไดบ่เป็นได ถ่ายสวดๆนี่เด้อ บ่มีคือกันครับ เบิดแต่ว่านนี่บ่ ฮะ ครับ บ่เป็นไดครับมื้อนี้ ฮะบรรยากาศปลาคออยู่ไงครับอยู่นี่ ไว้บ่ใส่เบ็ดจักเทื่อ เอาครับสวัสดีครับ มามาได้มื้อนี้ครับ